สวัสดีครับ กระผม นายจาญยุทธใจการ ขอนำเสนอผลงานประกอบการพิจารณารับโอนย้ายตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบห้า อายุ สี่สิบเก้า ปี ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาขาว อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ สามสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ที่สาม ตำบลปากแจ่ม อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ประวัติการศึกษา ปริญญาบัตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประกาศนียบัตรบัณฑิต การจัดการและประเมินโครงการ จากสถาบันราชภัฏนครศรีธรรมราช เมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่ง นักพัฒนาชุมชน ระดับปฏิบัติการ สังกัด สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลร่มไทร อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก โอนย้ายจากองค์การบริหารส่วนตำบลร่มไทร อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส มาดำรงตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนระดับปฏิบัติการ สังกัด สำนักงานปลัดเทศบาลตำบลท่างิ้ว อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โอนย้ายจากเทศบาลตำบลท่างิ้ว อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง มาดำรงตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน ระดับปฏิบัติการ สังกัดสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง และพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โอนย้ายจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง มาดำรงตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน ระดับชำนาญการ สังกัด สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลปากคม อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง จนถึงปัจจุบัน คติประจำใจในการทำงาน รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีคุณธรรม ในลำดับต่อไป ขอนำเสนอผลงานเพื่อประกอบการพิจารณารับโอนย้าย ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน ระดับชำนาญการ และขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ